ท่านทั้งหลาย ความยากอยู่4ประการนี้ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นทรงตรัสสั่งสอน และก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเฮาอยู่4ประการอีกคือกันที่เฮา บังเกิดขึ้นแล้วที่มีในตัวเฮาแล้ว เพิ่นบอกว่า1คือกิจโฉมนุสสปฏิลาโภคือการได้อัตภาพในความเกิดเป็นมนุษย์ หรือการได้เกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นลาภอันประเสริฐ พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเหมือนบอกว่าระหว่างดินในปลายเล็บนี้กับดินในโลกนี้อันใดหลายกว่ากันว่าซั่นเพิ่นถามภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายก็เลยตอบว่าดินในโลกนี้หลายกว่าดินในปลายเล็บนี้ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยทรงตรัสว่าความได้เกิดเป็นมนุษย์นี่คือส่ำดินในปลายเล็บนี้ก็คือต้องรักษาศีลห้าต้องมีศีลห้าเท่านั้นที่สิได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว บางคนล้มหายตายจากไปได้ไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานส่วนมากศรัทธาท่านทั้งหลาย ดังนั้นการได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี่โอ้ถือว่าเป็นการยากแล้ว เพิ่นก็เลยบอกว่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่เป็นลาภอันประเสริฐ ลาภอันจั่งใดคือเฮาเกิดมาอาการครบ32ประการ ตาบ่บอด หูบ่หนวก แล้วก็แขนบ่กุด ขาบ่ขาด ก็คือมีความโชคดีแล้ว กินข้าวแซ่บนอนหลับ ถึงสิบ่ร่ำบ่รวยก็อย่า ว่าแต่กินข้าวแซ่บนอนหลับ บ่เป็นโรคเป็นภัยไข้เจ็บ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเฮาปานใดแล้ว ที่สิมีโอกาสในการสร้างคุณงามความดีต่างๆ อย่าลืมว่าการทำสิ่งหรือคุณงามความดีต่างๆนี้ คือการที่สิได้ไปเกิดเป็นเทวดาก็ผ่านจากความเป็นมนุษย์มา การที่สิได้เกิดเป็นคนก็ผ่านจากความเป็นมนุษย์มา การที่สิได้เป็นพระอรหันต์ก็ผ่านจากความเป็นมนุษย์มา การที่สิได้เป็นเปรตก็ผ่านจากความเป็นมนุษย์มา การที่สิได้เป็นอสุรกายก็ผ่านจากความเป็นมนุษย์มา การที่สิได้เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ผ่านจากความเป็นมนุษย์มานี่ ดังนั้นแล้วมนุษย์นี่แหละเป็นผู้ที่สร้างขึ้นเมื่อมีโอกาสแล้วได้การสร้างคุณงามความดีก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเฮาแล้วประการที่1ส่วนประการที่2เพิ่นบอกว่ากิจฉังมัจจานะชีวิตัง คือการที่สิรักษาชีวิตอยู่รอดนี่ก็คือเป็นการยาก เฮาบ่ฮู้ได้ว่าเฮาสิล้มหายตายจากไปมื้อใด ระหว่างหันใจเข้าแล้วก็บ่หันใจออกเฮาก็สิตาย ระหว่างหันใจออกบ่หันใจเข้าเฮาก็สิตาย ดังนั้นความตายนี่อยู่ที่แค่ปลายดังของเฮาใดศรัทธาท่านทั้งหลาย เฮาก็บ่ฮู้ว่าระหว่างมื้ออื่นกับชาติหน้าอันใดสิมาก่อนกัน แต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮากำลังย่างเข้าไปหาความตายได้ศรัทธาท่านทั้งหลาย ก็คือดังนั้นแล้วยังมีความโชคดีในครั้งที่สองคืออย่างที่สองอยู่เพิ่นบอกว่ากิจฉังมัจจานะชีวิตังคือการที่สิรักษาชีวิตอยู่รอดไทเฮาท่านทั้งหลายเฮาก็รักษาชีวิตอยู่รอดแล้ว ส่วนประการที่3คือสิ่งที่หาได้ยากและก็เป็นความโชคดีของเฮาก็คือ กิจฉังสัทธัมมสวนัง เพิ่นหมายความบอกว่า การที่สิได้พบธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็นการยาก ท่านทั้งหลายยากได้ที่พระพุทธเจ้าสิมาบังเกิดเกิดขึ้นในโลก และก็ที่สิมาเทศน์ สั่งสอนในสิ่งที่เป็นจริง หรืออริยสัจนี่ และก็ตามความเป็นจริง หรือธรรมะต่างๆนี่ หรือเชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญคุณโทษ หรือสิ่งต่างๆที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนนี่ ยากใด บางกับบางกัลป์นี่เขาเอิ้นว่าสุญญกัป บ่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นเลย ก็บ่มีธรรมคำสั่งสอนเกิดขึ้นเลย ดังนั้นแล้วเฮาโอกาสเฮาเกิดมาแล้วได้พบธรรมคำสั่งสอนและก็รักษาชีวิตอยู่รอดนี่โอ้ยมีโอกาสแล้ว สิ่งที่3นี่คือยังมีความโชคดีแล้ว และก็ส่วนประการที่4คือแม้สิบ่เห็นพระพุทธเจ้าก็อย่า เพิ่นบอกว่าประการที่4นี่คือกิจโฉพุทธานมุปโท หมายความว่าการที่สิมีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลกนี้ก็เป็นการยาก มีนักประพันธ์โบราณเพิ่นบอกไว้ว่า บ่เห็นหน้า เห็นแต่หน้าก็ไคแน่ เห็นแต่ผ้าพาดไว้ก็พอได้อุ่นใจ เฮาบ่ได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้ว แต่ว่าเฮาได้เห็นธรรมคำสั่งสอนของเพิ่นที่เพิ่นทรงสั่งสอน และก็เฮาเกิดมาทันในยุคของพระพุทธเจ้า คือยุคของพระพุทธโคดมนี่ก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ เป็นสิ่งที่ดีที่งามเฮาแล้ว และก็เกิดมาเป็นคนไทยได้พบพ้อพระพุทธศาสนาอีก ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่งามแล้วท่านทั้งหลายที่จะมีโอกาสได้สร้างคุณงามความดีหรือขวนขวายเอา นักประพันธ์เพิ่นเลยบอกว่าแม้บ่เห็นหน้าองค์เอกพระสัพพัญญูได้ยินแต่เสียงคำสอนพุทธองค์ทรงสอนสี่ แม้บ่เห็นหน้าเห็นผ้าเหลืองก็ยังใจอุ่น สังโฆคุณสืบสร้างทางไว้ให้ย่างตาม แม้บ่เห็นหน้าพระพุทธเจ้าแต่ว่าได้พบธรรมคำสั่งสอนของเพิ่นก็เป็นสิ่งที่ดีที่งามแล้ว ที่ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสได้การสร้างคุณงามความดีต่างๆ ดังนั้นแล้วมีอยู่4อย่างนี้คือทบทวนคือ1กิจโฉมนุสสปฏิลาโภคือการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ท่านทั้งหลายพากันได้เกิดมาแล้วเป็นมนุษย์นี่2กิจฉังมัจจานะชีวิตังคือการที่สิรักษาชีวิตอยู่รอดนี่ก็เป็นการยากแต่เฮารักษาชีวิตอยู่รอดแล้ว และก็3กิจฉังสัทธัมมสวนังคือการที่สิได้พบธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่ก็เป็นการยากคือกัน และก็ส่วนประการที่4คือกิจโฉพุทธานมุปโทแม้สิบ่ได้เห็นพระพุทธเจ้าก็อย่าแต่เฮาเกิดในทันในยุคของพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเฮาท่านทั้งหลายแล้วอยู่4ประการนี้ ดังนั้นเมื่อมีโอกาสแล้วในการสร้างคุณงามความดีก็ให้ฟ้าวเอาเฮ็ดเอารีบเอาได้ศรัทธาท่านทั้งหลาย เพราะว่าสิ่งที่หาได้ยากอยู่3หรือ4ประการนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสถามภิกษุทั้งหลาย เพิ่นบอกว่านี่เปรียบเหมือนว่าดินในมหาปฐพีนี้เต็มไปด้วยน้ำอันเดียวกันทั้งหมด มีบุรุษคนหนึ่งทิ้งเอกก็คือห่วงไม้ไผ่นี่ห่วงหนึ่งนี่ ล่วงไปร้อยๆปีนี่สิมีเต่าตัวหนึ่งเป็นเต่าตาบอด และก็ 100 ปีสิโผล่หัวขึ้นมาเทื่อหนึ่ง เพิ่นเลยถามภิกษุทั้งหลายว่าเป็นไปได้บ่ว่าเต่าตัวนี้สิลอดบ่วงหรือเอกอันนี้อยู่ในมหาสมุทรนี้ เพราะว่าในมหาสมุทรนี้นี่มันก็พัดเอกนี่พัดห่วงอันนี้พัดไปพัดมา พัดจากทิศเหนือไปทางทิศใต้ พัดจากทิศใต้ไปทางทิศเหนือ พัดไปพัดมาอยู่จั่งซี้ บัดนี้หาเป็นไปได้บ่ที่เต่าตัวนั้นอีกเป็นเต่าตาบอดอีก และก็100 ปียังสิโผล่หัวขึ้นมาเทื่อหนึ่งเพื่อที่สิไปลอดเอกนี่ เพิ่นบอกว่าเนี่ย ดังนั้นแล้วเพิ่นบอกว่านี่ เพิ่นเลยถามภิกษุทั้งหลาย เพิ่นก็เลยบอกว่า ภิกษุทั้งหลายเลยบอกว่าเป็นไปได้ยากฉะนั้น เพิ่นว่าเป็นไปได้ยาก เพิ่น ภิกษุทั้งหลายเพิ่นตอบว่าเป็นไปได้ยากว่าซั่น พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยบอกว่าเป็นไปได้ยากสันเดียวกัน พระพุทธเจ้าว่าที่ผู้ใดสิได้เกิดมาเป็นมนุษย์ หนึ่ง ประการที่หนึ่งแล้วเฮาโชคดีเลยได้ สอง เป็นไปได้ยากฉันเดียวกันที่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะสิบังเกิดขึ้นในโลกนะ ประการที่สองแล้วเฮาก็ถือว่าโชคดีแล้วได้ เพราะว่าบางครั้งบางบ่อนนี่ บางเทื่อนี่ฮะ คันเกิดในยุคของสุญญกัปนี่คือบ่ได้พบธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเลยได้ ศรัทธาท่านทั้งหลาย คือกัปที่เว้นว่างจากพระพุทธเจ้า แต่ในกัปนี่เขาเอิ้นว่าภัทรกัป ที่เฮาเกิดมาในยุคของพระพุทธเจ้านี้ แล้วบัดนี้ส่วนประการที่สามเพิ่นเลยบอกว่าเป็นไปได้ยากฉันเดียวกัน ที่ธรรมและก็วินัยของตถาคตสิบังเกิดขึ้นในโลก ดังนั้นแล้วเฮาก็เลยว่ามีความโชคดีอยู่แล้ว อยู่สามหรือสี่ประการนี้ที่เฮาจะมีโอกาสในการสร้างคุณงามความดี ตาบ่บอด หูบ่หนวก แขนบ่กุด ขาบ่ขาด ก็ฟ้าวเอาแล้ว รีบเอาในการสร้างคุณงามความดีต่างๆ เพราะว่าบุญกุศลนี่เป็นของตัวเจ้าของ มันบ่เป็นของคนอื่นใด ศรัทธาท่านทั้งหลาย ขอฝากไว้ทุกท่านทุกคนไว้ ให้เป็นข้อคิดพิจารณาลองเบิ่ง ขอเจริญพร